สวัสดีครับอยู่กับเกม Sniper Elite อีกเช่นเคยนะครับ โอเค ดูท่าปลอดภัยนะครับ เอ้ยไม่ใช่อีกเช่นเคยดิครั้งแรกนี่หว่า โอ้ยไม่ได้ดูทาง แป๊บมันหมอบไงวะอ๋อ ไม่ได้ดูทางเลยครับ มันยิงอยู่ไหนวะมันยิงจาก เฟสเฟส นี่เป็นยังไงเป็นยังไง ยิงเขาเหรอยิงเขาเหรอ เสร็จไปอีก เนี่ยอ๋อเจาะขาครับ ไม่ได้แอมหรอก เอื้อนั่นไงว่าแล้ว อีกรอบนึงอีกรอบนึง เก็บตั้งแต่อยู่ข้างบนเลยดีกว่า ไม่มีแล้วเหรอ ไปเถอะครับ โอ๊ยโดนอะไรอ่ะ โอ้ยเอือบัก ยิงมาจากตรงไหนวะ เอือ ใส่สะเอว อยู่ไหนอ่ะ อุ้ย ตายอีกแล้วยิงมาจากตรงไหนวะ แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกไม่มีอะไรเนาะ โอเคครับ ไปกันแบบเงียบๆ ถ้าเราเริ่มยิงก็หมายถึงว่าเริ่มเปิดศึกกับมัน เอื้อเก็บสะโพกไปเลยครับ เอื้อ ใครมันไลน์เข้ามาวะ มาเอื้อเจาะสะโพก เกมนี้รู้สึกกระสุนมีแรงโน้มถ่วงนะครับ เดี๋ยวนะมันยิงมาจากตรงไหนอะ อ๋อไอตัวนั้นแน่เลยอะกระสุนเยอะ เก็บเก็บอ้ว เก็บ อ้วย เข้ามา คนมันเมฟอยู่แล้ว เล่นยากกระสุนมันมีแรงโน้มถ่วงอะครับ เฮ้ยแป๊บจะตายแล้วอะ ไม่อยู่แล้ว โอเคครับเราจะวิ่งเข้าไปบู๊เลย นั่นแง่ว่าแล้ววันนี้คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับขอไปฝึกเพิ่มก่อน